อ้าวสวัสดีค่ะ พี่น้องมองไปทั้งหลายนะคะมื้อนี้มาบอกมาจากจักหน่อยนะคะ เพราะว่า เป็นมื้อ bank holiday พี่น้องหยุดงานนะคะหยุดงาน วันนี้เป็นวันหยุดงาน โอ้ยเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยข่อยเมื่อยเมื่อยทำงานกูมือกูมือทำงานกูมือเมื่อยแฮงอยากกลับมาจะกลับไปเมืองไปอยู่เฮือนล่ะค่ะเมื่อย เพราะว่าการทำงาน แต่ถ้าอยู่เมืองนอกนี่นะคะพี่น้อง ถ้าอยู่แบบบ่ต้องทำงาน สามีเลี้ยงดูนะคะ อยู่ได้นะทำสำหรับผู้เฒ่าเด้อบ่ต้องผาดำบ่ต้องออกไปเฮ็ดงานนะคะ อยู่ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ อันนี้ออกไปเฮ็ดงานคุมื้อเมื่อยหลายพี่น้อง เมื่อยแฮงนะเมื่อยกายเมื่อยใจ ทุกวันต้องไปทำงาน สิเมือบ้านแล้วคิดได้คิดดี อยากเมือเฮือนนะคะ ไปอยู่บ้านเฮาไปอยู่ทุ่งนา นอนนา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพื่อแล้วความฝันฝันเรื่อยเปื่อยนะคะ ฝันที่เป็นจริง <laughs> เป็นจริงแน่บ่เป็นจริงแน่อาจจะเป็นจริงอยู่ดอกถ้าเฮ็ดอืมเพราะว่าอยู่นี่ คือมันอิ่มโตแล้วพี่น้อง อยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วทำงานตลอดบ่เคยได้นั่งอยู่เรือนเลย เมื่อย แต่ว่าบางคนเพิ่นก็โชคดี สามีดูแลบ่ต้องเฮ็ดงานดอกพี่น้องก็นั่งอยู่บ้านนะคะนั่นก็มีบุญเนี่ยนะเกินคนมีบุญ <laughs> คนมีบุญได้นั่งอยู่เรือนสามีเลี้ยงบ่ต้องออกไปทำการทำงานนะคะนั่นก็มีบุญพาวาสนาส่งส่วนผู้เว้ามีบุญพาวาสนาส่งก็ต้องเฮ็ดงาน ดูแลเจ้าของเอง เมื่อยค่ะเมื่อยแฮงตอนนี้มันซัมเมอร์ตอนนี้ทุกคนกำลังสู้กับโรคร้ายนะคะโรคโควิดนะคะก็ขอให้ทุกคนสู้ๆต่อไปนะคะ ไปไสออกข้างนอกก็ต้องดูแลถุงมือถุงมือผ้าปิดปากอิหยังก็ว่าไป เจลล้างมือก็พกไปนำนะคะเมื่อวานนี่ไปซื้อของมาพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ข้อยไปซื้อของร้านไทยมาข้อยซื้อไป ทั้งไอ้ของร้านร้านจีน แต่ก็ไปซื้อของไทยนะคะในร้านจีน ทั้งหมดว่าจ่ายไปสองร้อยกว่าปอนด์คิดไปซื้อมานะคะเพราะว่าโดนๆออกไปก็ไปเอาทีนึงเพราะว่าย่านโรคโควิด อืมย่านแห้งพออยู่นี่หลายนะคะหลาย ยังไม่มียาตัวไหนที่จะรักษาได้นะคะ ถ้าเป็นก็ต้องดูแล take care เจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้เพราะว่าเอาชีวิตในรอดอย่างเดียว คิดว่านะคะเพราะว่าทุกมื้อไปเฮ็ดงานโรงงานบ่ปิดค่ะโรงงานบ่ปิดก็ไปนะคะ เขาให้เรียกมาก็ไปทำตาม หน้าที่เช้าไปเฮ็ดงานเย็นกลับบ้าน เพราะว่าและบางคนนะคะบางบางคนนั่น ผู้เพิ่นได้สามีต่างประเทศฝรั่งนะคะบางคนเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนปลูกผักดีนะคะดีดีบางประเทศก็จะปลูกผักเนาะค่ะเนาะปลูกผักไทยปลูกหลายๆปลูก ผักไทยปลูกหลายๆอย่างนะคะส่งโอสุดยอดมากๆค่ะมาก การปลูกผักนี่เป็นสำหรับพวกเราได้เป็นงานที่เอ็กซ์ไซส์เป็นงานที่มีความสุข มักค่ะมักปลูกต้นไม้มักปลูกผัก เพื่อนบางทีก็จะปลูกผักปลูกต้นไม้โอ้สวยมากเลยนะคะปลูกผักขายโอ้ยสุดยอดเองเขาบอกเลยนะคะว่าสุดยอด คนไทยไม่บ้านเฮามาอยู่เมืองนอกนี่ส่วนมาก เก่งค่ะขยัน ขยันทำมาหากิน ดีอยู่ค่ะดีดี ก็เพิ่งเฮ็ดคลิปช่องใหม่ในหมู่เจ้านี่อันนี้เป็นช่องใหม่นะคะช่องใหม่ เพิ่งเปิดค่ะ อันสิไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถ่ายพุ่นแวบพี่ก็บ่ได้โควิด นอกจากอันเนาะ ย้อนโควิดนี่ล่ะพี่น้องไปไสบ่ทันได้ ก็ก็สิถ่ายนั่งคุยนั่งจา <laughs> ก็ว่าสิถ่ายคลิปเฮ็ดอาหารหรือกินข้าวก็บ่ได้พี่น้อง มันยุ่งยากสำหรับข้อยเพราะเราบ่มีโต๊ะกินข้าวนะคะ มันติด เพราะหยังสิสั่งโต๊ะกินข้าวเขาก็บ่ทันเปิดเพราะโควิด สิสั่งนั่นสั่งนี่มาเข้าบ้านก็บ่ได้เพราะโควิด คันสั่งมาบางร้านเขามาวางไว้หน้าบ้านยกขึ้นมาเองหมู่เจ้ากินเบิ่งแล้วค่อยยกตู้เย็น โอ้ยหนาวกว่าซั่น สิไปลากบาดนี้ หน้าต่างลมแฮงแฮง หน้าต่างเสีย อันสิเฮ็ดเองก็เฮ็ดบ่เป็น ถ้าสั่ง เพราะหยังโควิด ก็ต้องท่าสั่งข้อยงืดแฮงพี่น้องข้อยงืดหลาย โอ้ยโควิดคิดแล้วชีวิตเปลี่ยนอยู่เด้อ นะคะกิจการหลายอย่างก็ต้อง ซาลงทั่วโลกอะทั่วโลกบ่แม่นเฉพาะ ประเทศไทยประเทศเดียวทั่วโลกนะเจอโรค อีโควิดนี้ทั่ว เรียกว่าทั่วโลกก็แล้วกันไปตอนนี้นะคะคนติดเป็นล้านๆนะคะดูแล take care นะคะฉะนั้น ถ้าสิไปจ่มให้ผู้นำประเทศทุกท่านทั้งสี่อย่าไปจ่มให้เขาเถอะค่ะ เขาก็ซอยเต็มที่เขาก็ดูแลประชาชนแต่ละแต่ละประเทศก็ดูแลประชาชนของตัวเองเต็มที่นอกจากบางประเทศที่ผู้นำอาจจะมักง่ายจักหน่อยหนึ่งให้เขาติดไปเองหาภูมิต้านทานตัวเองอันนั้นผู้นำคิดผิดนะคะ <laughs> ผู้นำคิดผิดใช่ตนเขาอยู่ค่ะ เสียเสียภาษีกับแพงมาหมดแรงพอรัฐบาลเน่าๆก็มีบางคนบางประเทศนะคะ ว่าไปเนาะอย่าว่าข่อยแฮงเด้อข่อยว่าฟัง <laughs> อัน อยู่อยู่บ้านเฮานี่พี่น้องสมัยก่อนนะต้องเคยเป็นเด็กน้อยนะ ข้อยไปใส่เบ็ดบ้าม่วนว่าซั่น บักซีดาเขาเจ้าปลูกไว้อยู่ตามโพนนาเนาะเอออยู่เฮียนก็ยังมีอยู่เด้ โพนโพนนั่นนาก็ยังมีบักซีดาอยู่เด้พี่น้อง มีบักซีดามีบักเขียบนะคะมีนะคะปลูกไว้สมัยตอนเป็นเด็กน้อย ตอนนี้มันใหญ่แล้วยังอยู่ที่เดิมที่ ยังอยู่โพนเก่าที่เดิม เพิ่มเติมคือข้อยบอกว่าห้ามตัด ห้ามตัดทิ้งเก็บเขาไว้ เป็นคนฮักต้นไม้นะคะบ่ตัดต้นไม้นะคะ อยู่จั่งใดอยู่สภาพนั้นล่ะเดี๋ยวถ้ามันใหญ่ขึ้นมาอ่ามันใหญ่ขึ้นมาข้างบ้าน เดี๋ยวสิเอา สร้างไปตัดกิ่งก้านสาขามันออกให้เหลือต้นมันไว้ อืมเป็นคนมักต้นไม้ บ้านเฮานี่นะถ้าปลูกต้นไม้หลายๆนี่โอ้เลิศหรูแฮงนะคะเลิศหรูแฮง แต่ว่าบางหม้องเขาเจ้ารับซื้อต้นไม้ก็ใจสลายแฮงบางหั้นผู้พันพวกเมื่อบ้านนะคะเขาเจ้าสิมาเช่าที่ว่าสิให้เอาขอเอาไม้มาวางได้บ่ ทั้งที่ทั้งเรือนเขาขอเช่าผู้ว่าเดือนพันห้า เจ้าคิดว่าข้อยสิเอาบ่ ขนาดห้าพันถ้าให้ห้าพันข้อยยังว่าบ่คุ้มเลย สิมาเช่าที่ข้อย เอาไม้ไว้แล้วเช่าถึงบ้านนะคะ หมื่นห้าอาจจะโอเค พันห้า บ่ต้องการนะคะบ่ต้องการเลยหนึ่งที่ดินทรุดสองบ้านเราอาจสิ อ่าเสื่อมโทรมไปก็ได้หรืออาจสิบ่ดีก็ได้ก็เลยบอกเขาว่าบ่ต้องการ อืมบ่ต้องการเลยล่ะ เอาให้พันห้าไปโน่สิเอาเว้ย เพราะว่าหยังเขาต้องเอา ไม้มาเก็บไว้เขาต้องการเก็บไม้นะคะรถใหญ่ๆแล่นเข้าแล่นออกคิดว่าดินเฮาบ่ทรุดบ่ดินเฮาทรุดนะคะ ก็เลยบอกว่าบ่ต้องการ <laughs> เขาเลยเหลียวเบิ่งหน้าเขาเลยว่าบ่ต้องการบ่บ่ให้พันห้าไปสิเอาเนาะ ผู้ว่าบ่เอาแน่นอนค่ะพันห้าบอกเลยไม่เอาหมื่นห้า ยังต้องคิดนะคะ ถ้าแม่นให้ค่าเช่าเดือนหมื่นห้าข้อยยังต้องคิดเลยว่ามันสิคุ้มบ่นี่พันห้าตัดสินใจง่ายแฮง ไปทางอื่นได้เลยนะคะบ่ต้องการ อืม เพราะว่าข้อยต้องการเป็นพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ นะคะเป็นคน คนเก่าหัวโบราณอนุรักษ์ต้นไม้มีต้นยาง ปลูกหลายๆได้ฮอดเห็ดเด้อพี่น้องต้นยางต้นดู่ ต้นไม้ต่างๆนะคะปลูกหลายๆได้ฮอดเห็ดนะคะได้ทั้งป่าได้ทั้งเห็ดได้ทั้งปอดที่สะอาดสำหรับเฮาที่เขาไปอยู่ในหันนะนี่ป่าใหม่นะคะมีความสุขนะคะขอบอกเลย ก็เลยมาเจรจาตาอวยหมู่เจ้าฟังนะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ